สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ 14 ตุลาคม 2563 วันนี้ก็ออกจากบ้านตั้งแต่ตี 5:30นะครับตี 5:30ก็ขับรถออกมาคนเดียวนะ เพื่อตั้งใจจะไปดู ช้างเล่นน้ำที่บึงคชสารนะติดกับบริเวณพุปูราชินี เพราะช้างอาศัยอยู่บริเวณนี้ตั้งแต่วันที่ 10 วันนี้ก็ 14 ก็ 4 วันละ ก็ยังไม่มีโอกาสได้เก็บภาพช้างลงเล่นน้ำสักที ก็ ตั้งใจว่าเช้าๆช้างอาจจะลงเล่นน้ำก่อนที่จะออกหาอาหารก็เลยออกมา เร็วหน่อยก็หลังจากกินกาแฟเสร็จเรียบร้อย ก็เดินทาง นะเข้ามายัง บึงคชสาร ติดกับพุปูราชินีเป็นพื้นที่ของสวนป่าของหลวงปู่ ถนนหนทางก็อย่างที่เห็นนี่แหละครับ เละ ทั้งลื่นทั้งเละ ก็ค่อนข้างจะลำบาก รถโฟร์วินปกติจะมาไม่ได้นะครับเพราะว่ามันมีร่องลึกนะเวลา ลงไปแล้วมันจะติดอก ไม่ลำบาก เพราะว่า แต่รถคันที่ผมใช้อยู่มันเป็นยาง 35 ซึ่งเป็นยางตะขาบทั้งสูงทั้งใหญ่ แล้วก็มีวินทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับก็มาคนเดียวก็ไม่เป็นไรเพราะว่ามันมีต้นไม้ พอที่จะช่วยตัวเองได้ถ้ารถติดนะโดยเฉพาะหลุมตรงนี้ลึกมากเลยนะครับ ถ้ารถปกติ นี่ติดเลยติดหน้าอก ไปไม่ได้ อาศัย รถไถก็มาติดไว้ก่อนนะครับ ก็เป็นปกติทุกวันนะครับถ้าช้างอยู่ใกล้บ้านเพราะจากบ้านมาถึงจุดที่ช้างอยู่เนี่ยก็ประมาณสัก 3-4 กิโล ก็ ใกล้ๆ ก็ วนมาดูก่อนที่จะไปทำงาน ก็สัก8 โมงแล้วก็กลับไปที่ทำงานได้ไปทัน ก็มาดูก่อน เพื่อที่จะรู้ว่าตอนนี้เขาอยู่ที่ไหนแล้วเย็นเราก็จะจำพิกัดได้ถูก สาเหตุที่มาคนเดียวเพราะว่าท่านผอ.นินเนี่ยเขาอยู่ไกลจากผมเกือบ100 กิโลนะกว่าเขาจะเดินทางมาถึง ตรงนี้ก็เป็นบึงคชสารนะครับ บึงคชสาร ที่หลวงปู่สาครธรรมาวุโธวัดเวฬุวันท่านมาสร้างไว้ ตรงข้ามกับหน้ารถผมพอดีช้างเพิ่งจะขึ้นไป ช้างเพิ่งขึ้นไปเมื่อสักครู่เสียดายมาไม่ทันตอนเขาขึ้นจากน้ำนะ ก็แค่กินเฉยๆไม่ได้เล่น เพราะไม่มีร่องรอยการเล่นถ้าเล่นก็มันจะมีน้ำขุ่นให้เราเห็น แต่ช้างก็เพิ่งจะขึ้นไปเดี๋ยวเราก็จะตามขึ้นไปดูว่ามีตัวไหนบ้างนะ เขาลูกที่เห็นอยู่นี้เป็นเราเรียกว่าเขาแปลง21ข้างล่างจะมีถ้ำนะถ้ำสวยงามแล้วก็มีน้ำเต็มอยู่หน้าถ้ำนะครับ แล้วก็เป็นที่อยู่ของค้างคาวตรงนี้ไอ้ตัวนี้ก็คือเจ้างาทอง เพราะว่าหางด้วนนะเจ้างาทองไอ้เจ้าตัวนี้ก็คือเจ้าหูรูนะซึ่งกำลังตกมัน ในระยะที่3เลยนะครับเนี่ยตกมันรุนแรงใครที่บอกว่าช้างตกมันมันน่ากลัวมันดุร้ายก็ดูเอาเองนะครับว่ามันจะดุร้ายหรือเปล่าเพราะว่า ผมจอดรถติดกับตัวเขานี่แหละนะ ตอนจอดรถนี่ไม่ทันระวัง คิดว่าไม่มีช้างอยู่ด้านข้างพอเปิดประตูรถลงมาช้างแม่ลูกอ่อนยืนอยู่ห่างไม่ถึง3 เมตร <laughs> อยู่ข้างเผอิญมันบังพุ่ม ไผ่อยู่พอดีหญ้ามันสูงนะครับหญ้าสูงมันไม่เห็น เขาก็เลยเป่างวงพอเป่างวงเราหันไปก็ถึงรู้ว่า เขาอยู่ด้านข้างพอรู้ว่าเขาอยู่ด้านข้างก็ไม่เป็นไรเราก็ขึ้น ยืนบนหลังคารถเพื่อที่จะเก็บภาพ นะเพราะว่าถ้ายืนอยู่บนพื้นนี่ไม่เห็นแน่เพราะหญ้ามันสูงท่วมหัว นะวันนี้ก็ขึ้นไปยืนบนหลังคารถแล้วเก็บภาพลงมามันก็เลยทำให้ เห็นหลังช้างนะ ช้างก็อยู่ รอบๆตัวรถนะครับอยู่รอบๆตัวเรานะแต่เพียงแต่ว่าเรานะนี่ก็เพิ่งจะขึ้นมาจากบึงโคชสารนะอันนี้ก็ด้านหน้าด้านหลังด้านขวามือก็ยังมีอีก2ตัวนะครับเป็นช้างแม่ลูกอ่อน ส่วนเจ้าช้างน้อยมันก็เดินมาขวางหน้า เดินมาขวางหน้ามาทักทายนะ ส่วนเจ้าตัวนี้ก็เป็นเจ้าหูรูนะที่บังอยู่นั่นก็คือเจ้างาทองนะ ก็กำลังตกมันด้วยกันทั้งคู่นะครับทั้งเจ้าหูรูเจ้างาทองอ่ะเพราะว่าเขาสองตัวนี้เขาชอบเดินอยู่ด้วยกัน ไอ้เจ้าตัวเล็กก็มายืนขวางหน้ารถอยู่เนี่ยต้องระวังนะครับเพราะว่าไปคนเดียวเนี่ยบางทีเผลอไม่ได้นะบางทีเขาย่องมาถึงมาล้วงเอาได้ดังนั้นต้องคอยระวังนี่คือเจ้างาทอง เจ้างาทองนี่ก็งาข้างซ้าย ที่หักไปยาวออกมาแล้วนะครับเนี่ย เมื่อก่อนนี้หักลงไปเหลือไม่มากตอนนี้เหมือนว่าจะยาวขึ้นมาเยอะพอสมควรละ งาขวายังสมบูรณ์อยู่งาซ้ายหัก2ครั้งนะครับครั้งแรกก็หักที่ ใกล้กำนันคิดนะสู้กับเจ้าสองรูหักไปท่อนหนึ่ง ประมาณสักคืบกว่าๆครั้งที่2ก็หักไปยาวกว่าเก่าหักอยู่ในผู้ปูนี่แหละครับแต่ว่าหาไม่เจอ ไม่รู้ไปหักตรงไหนพอเดินออกมาก็หักแล้วนะ เจ้างาทองเนี่ยหางด้วนนะครับหางด้วนแล้วก็งาด้านซ้ายหัก เจ้าตัวนี้ก็ยังไม่ได้ตั้งชื่อนะยังไม่ได้ตั้งชื่อ ซนอันนี้เป็นช้างลูกอ่อนนะครับตัวนี้เป็นช้างแม่ลูกอ่อน นะก็ สวยงามครับตอนเช้าๆเพียงแต่ว่าเราเห็นเขาแล้วเราก็ทำเป็นเฉยๆทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้เขาก็ไม่ได้ดุร้ายอย่างที่คิดนะครับช้างป่า แต่ถ้าเป็นช้างโขลงอื่นก็ไม่แน่ใจนะแต่ถ้าช้างทองผาภูมินี่ไม่มีปัญหานะเพราะว่าเราก็ขับรถมาก็ พอเห็นเขาก็ขับเข้าไปใกล้ๆแล้วก็จอด ลักษณะของการขับรถก็มีส่วนนะครับมีส่วนเสียงของเครื่องยนต์อะไรพวกนี้ เราต้องไม่เบิ้ลเครื่องไม่กระชากไม่อะไรค่อยๆปล่อยให้มันฟรีเครื่องแล้วค่อยๆไหลเข้าไปหาเขาเขาจะได้ไม่ตื่นตกใจนะพอไปถึงก็ดับเครื่องเพื่อไม่ให้เสียงเครื่องยนต์เนี่ยไปรบกวนประสาทของเขาเขาจะหงุดหงิดได้ ดับเครื่องแล้วเราก็ ปีนขึ้นไปยืนดูบนหลังคาถ่ายรูปเขาได้อย่างสบายๆนะไม่มีอาการในด้านนี้เต็มถนนเลยนะครับเนี่ยเดินมาตามถนนนี่เต็มไปหมดเลย นะ ไอชุดนี้ก็เป็นชุดของ ตัวเมียแล้วก็ช้าง ตัวผู้ที่กำลังจะเริ่มโตเป็นหนุ่ม ด้านหน้าตรงนี้ก็เป็นเจ้างาทองเจ้า หูรูนี่ก็เริ่มเดินนะหากินไปเรื่อยๆสังเกตผิวพรรณยัง แห้งแสดงว่าเมื่อเช้าไม่ได้อาบน้ำนะคงไปกินน้ำเฉยๆแล้วก็เดินขึ้นมา ห่างจากตรงนี้ไปไม่ถึง100 เมตรนะครับด้านซ้ายมือก็จะเป็นจุดที่เขาตกลูก1ตัวเมื่อวันที่10ที่ผ่านมานี่เอง ก็จะตามไปดูปรากฏว่าหมาเยอะ <laughs> หมากินแย่งกินรกจนหมดเกลี้ยงเลยไม่ทันหมา เพราะว่ารกช้างเนี่ยมันเป็น วัตถุมงคลชนิดหนึ่งนะที่ พกติดตัวไว้ก็จะดีนะผมก็พกติดตัวประจำทุกวันนะครับเวลาเข้าไปนะมันเป็นเครื่องสื่อ เหมือนช้างเขาจะสื่อได้นะครับเวลาเขาดมเขาอะไรเนี่ย มันก็จะมีกลิ่นเฉพาะของมันนะมันก็จะทำให้เหมือนว่าเป็นพวกเดียวกัน นะดังนั้นรกช้างเนี่ยผมจะพกติดตัวประจำไม่ว่าจะในกระเป๋าตังค์หรือว่าแขวนไว้ที่คอนะเพื่อให้เขาดมกลิ่นได้นะ พอเป็นกลิ่นพวกเดียวกันเขาก็จะไม่มีอาการดุร้ายปกติแล้วเจ้าหูรูเนี่ยดุนะ หูรูเนี่ยเป็นช้างที่ดุที่สุดในโขลงเนี่ยนะแต่ก็เช้านี้ก็สามารถ อยู่ใกล้ๆกันได้แล้วเขาก็ไม่สนใจทั้งๆที่กำลังตกมันระยะที่รุนแรงที่สุดนะตกมันระยะที่3ก็ยัง <laughs> อยู่ด้วยกันได้อันนี้ก็คือช้างป่าทองผาภูมินะก็สวยๆงามๆสำหรับเช้านี้ บ๊ายบายว่ากันอีกทีนะครับ สวัสดีครับ